มาต่อกันที่หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศค่ะต้องยอมรับนะคะว่าในต่างประเทศนั้นมีการลงทุนที่เปิดกว้างกว่าบ้านเรานะคะโอกาสการลงทุนก็มากกว่าเช่นเดียวกันล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารกสิกรไทยจึงจับมือกับพันธมิตรอย่างธนาคารจากสวิตเซอร์แลนด์ลอมบาร์ด โอเดียนะคะเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับคนไทยค่ะ นายจิรวัฒน์ สุภรณ์ไพบูลย์ผู้บริหารสายธุรกิจบริการ Private Bank ของธนาคารกสิกรไทยนะคะได้กล่าวถึงความร่วมมือกันในครั้งนี้เพื่อให้ธนาคารลอมบาร์ด โอเดียซึ่งมีอายุกว่า สองร้อย ปีและบริหารสินทรัพย์มูลค่า สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเข้ามาทำหน้าที่นำเสนอทางเลือกในการลงทุนที่มีการบริหารความเสี่ยงเฉพาะตัวให้กับนักลงทุนไทยรวมถึงตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในกลุ่มธนาคารส่วนบุคคลหรือ Private Banking ได้ในระยะยาวผ่านการลงทุนในกองทุนที่จะกระจายความเสี่ยงตามหลักบริหารที่ทางลอมบาร์ด โอเดียใช้ในการบริหารจัดการแก่ลูกค้าทั่วโลกซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาธนาคารกสิกรไทยมีลูกค้าบุคคลที่มีสินทรัพย์มูลค่า ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไปประมาณ หนึ่งหมื่น คนคิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโดยมีสินทรัพย์ภายใต้การบริหาร เจ็ดแสนหกหมื่น ล้านบาท
วันนี้เงินฝากธนาคารเนี่ยดอกเบี้ยก็ลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการมองหาทางเลือกอื่นเนี่ยก็มีความจำเป็นเพื่อจะเพิ่มผลตอบแทนเพื่อให้ชนะเงินเฟ้อได้เพราะว่าการที่เก็บเงินไว้เฉยๆแล้วแพ้เงินเฟ้อเนี่ยนะครับก็เท่ากับอำนาจซื้อเราลดลงนะครับเงินจำนวนเท่าเดิมแต่มีอำนาจซื้อลดลงเราก็เสียหายเราก็เดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดที่เราคงต้องแสวงหาคราวนี้แสวงหาแบบไม่มีความรู้เนี่ยมันอันตรายนะครับแล้วก็เสียหายพลาดท่ากันไปเยอะเพราะฉะนั้นแสวงหาแบบมีความรู้แบบมีผู้เชี่ยวชาญให้ความปรึกษาเนี่ยมันทำให้ปลอดภัยมากขึ้นครับ
งานความมั่งคั่งของโลกที่จัดทำโดย Capgemini นะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ระบุว่ากลุ่มบุคคลที่มีสินทรัพย์สูงหรือว่า สามสิบห้า ล้านบาทต่อรายขึ้นไปในไทยและในเอเชียมีการเติบโตเฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สูงกว่าตลาดโลกที่โตประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจึงทำให้ธนาคารต่างชาติหันมาสนใจลูกค้าในกลุ่มนี้ในแถบเอเชียมากขึ้นค่ะ